สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสกิลหนึ่งใน eFootball ที่เออผมว่าหลายคนอาจจะยังงงๆ หรือเข้าใจมันไม่เคลียร์เท่าไหร่ สกิล Track Back นี่แหละครับ คือตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันก็แค่สั่งให้นักเตะวิ่งกลับมาช่วยเกมรับธรรมดาหรือเปล่า แต่พอไปดูข้อมูลมาเนี่ย เฮ้ย มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจสกิลนี้กันให้ถ่องแท้เลยว่า จริง ๆ มันทำอะไรกันแน่ เหมาะกับใคร แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไง หรือว่าจริง ๆ แล้วควรเลี่ยงดีกว่า มาลองแกะกันดูครับ จุดแรกที่แบบเอ่อทำให้ผมสนใจมากๆเลยก็คือ มันเป็นสกิลที่ เอ ไอ ควบคุมเองนะครับ ไม่ใช่เรากดใช้
ใช่ค่ะ
คือพอนักเตะเราเสียบอลปุ๊บ สกิลนี้มันทำงานอัตโนมัติเลย เปลี่ยนกองหน้าเราให้กลายเป็นเหมือนเป็นแนวรับด่านแรกที่ไล่บอลทันที
ใช่เลยค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะมาก ส่วนใหญ่จะนึกว่ามันคือการสั่งให้ผู้เล่นแบบถอยกลับไปยืนในตำแหน่งรับของตัวเอง
อืมครับ
แต่ว่าถ้าไปดูนิยามหรือว่าจากคนที่เขาทดลองใช้กันจริง ๆ เนี่ย มันคือการสั่งให้นักเตะคนนั้นน่ะ พุ่งเข้าหาคนที่มีบอลเลยนะคะ แบบดุดันมากๆทันทีหลังเสียบอล
โห เข้าหาคนมีบอลเลยเหรอครับ ไม่ใช่กลับตำแหน่ง
ไม่ใช่กลับไปยืนตำแหน่งค่ะ มีคนเปรียบเทียบไว้เห็นภาพเลยว่า เหมือนเป็นจรวดนำวิถีที่ล็อกเป้าไปที่คนถือบอลนะคะ
โอ้โห
อาการเนี้ยจะเห็นชัดมากๆในช่วงแบบไม่กี่วินาทีแรกหลังเสียบอลไปแล้ว
อ๋อ
ใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบ pressing สูงๆ กดดันตั้งแต่แดนหน้า น่าจะถูกใจสกิลนี้ค่ะ
ฟังดูดุดันเข้มข้นมาก แต่แบบนี้มันก็เหมือนดาบสองคมเลยสิครับ ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียแน่ ๆ เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ข้อดีก็ชัดเจนอย่างที่บอกคือ มันช่วยกดดันคู่ต่อสู้ตั้งแต่แดนหน้าทำให้เขาเล่นลำบาก อาจจะจ่ายพลาด หรือบางทีเราแย่งบอลกลับมาได้เร็วเลยในพื้นที่อันตรายด้วย
อืม ครับ ได้บุกต่อทันที
ใช่ค่ะ แต่ข้อเสียเนี่ยก็หนักเหมือนกัน อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ คือเรื่องพลังงานค่ะ stamina เนี่ยลดฮวบฮาบน่าตกใจมาก
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มีคนรีวิวไว้เลยว่า นักเตะบางคนอาจจะหมดแรงยืนหอบตั้งแต่ยังไม่ถึงนาที เจ็ดสิบ เลยก็ได้นะคะ ถ้าสกิลนี้ทำงานบ่อย
มิน่าล่ะ บางทีผมก็สงสัย กองหน้าผมบางตัว เอ๊ะ ทำไมหมดแรงเร็วจัง ทั้งที่ก็ไม่ได้วิ่งพล่านอะไรขนาดนั้น สงสัยจะโดนสกิลนี้ทำงานเบื้องหลังนี่เอง
ๆ มีส่วนเป็นไปได้สูงเลยค่ะ แล้วก็อีกข้อเสียที่สำคัญไม่แพ้กันคือ พอ เอ ไอ มันสั่งให้พุ่งไปไล่บอลแบบนั้นใช่ไหมคะ มันไม่สนตำแหน่งแล้วไง
อ่า ครับ
มันก็เลยเสี่ยงมากที่นักเตะจะหลุดตำแหน่งตัวเอง เปิดพื้นที่ว่างเบ้อเร่อให้คู่ต่อสู้เจาะได้ง่าย ๆ แผนรับที่วางไว้อาจจะรวนไปเลย
เข้าใจแล้วครับ ข้อเสียก็หนักหน่วงจริง ๆ แล้วแบบนี้ เอ่อ มันเหมาะจะใช้กับตำแหน่งไหนเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าจริง ๆ ไม่ควรใช้เลยดีกว่า
จริง ๆ มันก็มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าใช้ให้ถูกคนถูกตำแหน่ง ที่เหมาะที่สุดเลยก็ต้องเป็นผู้เล่นในเกมรุกค่ะ อย่างพวกกองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ กองหน้าตัวต่ำ เอส เอส หรือว่าปีก แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ
อ๋อ ตามชื่อเลยเนอะ แนวรุก
ใช่ค่ะ เพราะหน้าที่หลักเขาคือการกดดันจากแดนหน้าอยู่แล้ว พอมีสกิลนี้มันก็ช่วยเสริมตรงนั้นไป ส่วนผู้กองกลางอย่าง ซี เอ็ม เอฟ หรือ เอ เอ็ม เอฟ โดยเฉพาะพวกสาย box to box ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะๆ หรือสาย destroyer ที่ชอบเข้าปะทะ ก็พอติดได้นะคะ แต่ต้องดูดีๆ นิดนึง
ดูอะไรบ้างครับ
ต้องดูเรื่องพลังงานเป็นหลักเลยค่ะ ว่าสูงพอหรือเปล่า แล้วก็ค่าพลังเกมรับด้วย ถ้าไม่ดีพออาจจะวิ่งไล่ไปเสียแรงเปล่า แถมหมดแรงเร็วอีกต่างหาก
แล้วพวกฟูลแบ็กสายบุกนี่แหละครับ น่าจะเสี่ยงน่าดู
เสี่ยงมากค่ะ อันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าฟูลแบ็กเราติด track back แล้ววิ่งไล่บอลจนหลุดตำแหน่งตัวเองนี่คือ เปิดพื้นที่หลังบ้านโล่งเลยค่ะ อันตรายมาก
ครับครับเข้าใจเลย
ๆ แต่ตำแหน่งที่เรียกว่า ห้ามเด็ดขาด ห้ามติดเลยนะคะ คือกองหลังตัวกลางหรือ ซี บี กับกองกลางตัวรับประเภท Anchorman ที่ยืนปักหลักคุมโซนหน้าแผงหลังนะคะ
โอ้ อันนี้ห้ามเลยเหรอครับ
ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ ลองนึกภาพ ซี บี เราทิ้งลายทิ้งตำแหน่งวิ่งไล่บอลขึ้นไปกลางสนามสิคะ
<laughs> เละแน่ ๆ ครับ
เละแน่นอนค่ะ มันทำลายโครงสร้างเกมรับทั้งหมดเลย เสียสมดุลอย่างรุนแรง ถือว่าติดไปก็มีแต่เสียกับเสียค่ะ สิ้นเปลืองช่องสกิลเปล่า
ชัดเจนเลยครับ เรื่องตำแหน่งห้ามติดมั่วเด็ดขาด งั้นถ้าเราเจอตำแหน่งที่ใช่แล้ว เช่น ปีกหรือกองหน้าตัวเป้า ตัวนักเตะเองล่ะครับ ต้องมีค่าพลังอะไรเด่นๆ เป็นพิเศษไหมครับ ถึงจะใช้สกิลนี้ได้ดีจริง
คำถามดีมากค่ะ อันเนี้ยสำคัญสุดๆเลย ค่าพลังที่ต้องดูเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ คือ stamina ความอืด
ๆ อ่า แน่นอนเลย
ต้องสูงมากๆ มากๆ เลยค่ะ ถ้าเป็นกองหน้า ปีกก็ควรจะสัก แปดสิบห้า plus ถ้าเป็นกองกลางที่ต้องวิ่งเยอะกว่านั้น อาจจะต้องมองไปถึง เก้าสิบ plus เลย เพื่อให้ไล่บอลได้ต่อเนื่องไม่หมดแรงง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ต้องมีค่าพลังที่เกี่ยวกับเกมรับติดตัวไว้บ้าง ถึงแม้จะเป็นกองหน้าก็ตาม อย่างเช่น defensive engagement ความขยันในการเข้าบอล tackling การสกัดบอล แล้วก็ aggression ความดุดัน
อ๋อ ต้องมีพวกนี้ด้วยเหรอครับ
ควรมีค่ะ เพราะมันต้องวิ่งไปแย่งบอลใช่ไหมคะ ถ้ามีแต่ความเร็วแต่แย่งบอลไม่เป็น มันก็ไม่สุดค่ะอ้อแล้วก็ต้องมี speed กับ acceleration ด้วยนะคะ ความเร็ว ความเร็วต้นเนี่ยสำคัญมากในการไล่ตามให้ทัน
ครับครับ ครบเครื่องเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องมีหลายอย่างประกอบกัน ไม่งั้นก็จะเป็นแค่การวิ่งไล่ที่อาจจะไม่ได้ผลแถมเหนื่อยฟรี แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ แทบจะเรียกว่าเป็นของคู่กันกับ track back เลย คือสกิลเสริมค่ะ สกิลที่ควรมีมาก ๆ คือ fighting spirit หรือจิตใจนักสู้
อ๋อ สกิลใจสู้
ใช่ค่ะ เพราะสกิลนี้มันจะช่วยลดผลกระทบเวลาที่นักเตะเหนื่อยล้าทำให้ถึงจะเริ่มเหนื่อยแล้ว ก็ยังวิ่งไล่บอลได้ดีอยู่ ยังมีแรงฮึดอยู่
เข้าใจแล้วครับ มันช่วยชดเชยเรื่อง stamina ได้ส่วนหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีสกิลอื่นที่ช่วยได้อีกอย่าง interception การดักบอล ก็ช่วยให้ฉวยโอกาสตอนคู่ต่อสู้พลาดเพราะโดนกดดันได้ดีขึ้น หรือ man marking การประกบตัว ก็อาจจะช่วยให้ตามติดเป้าหมายได้ดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ
โอเค โห ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับ สรุปแล้ว track back นี่ก็คือเป็น skill เอ ไอ เนาะสำหรับการ pressure สูงแบบดุดันมาก ๆ เน้นไล่บี้คนที่มีบอลทันทีหลังเสียบอล เหมาะกับผู้เล่นแนวรุก กองหน้า ปีก ที่ต้องมี stamina สูงมาก ๆ แล้วก็ควรจะมี fighting spirit ควบคู่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องพลังงานหมดเร็ว กับเรื่องการหลุดตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะใช้ไม่ใช้ก็ต้องดูสไตล์การเล่นของทีมเราเป็นหลักด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าใครเล่นแบบ Quick Counter Press เร็ว บุกเร็ว อันนี้อาจจะเหมาะ แต่ถ้าเป็นสายต่อบอลคุมโซน possession game อาจจะต้องคิดเยอะหน่อย เพราะมันอาจจะไปทำลายรูปเกมหรือตำแหน่งการยืนของทีมได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีมุมมองปิดท้ายที่อยากฝากให้ไปคิดกันต่อนิดนึงค่ะ
ครับ
คือแทนที่เราจะมองแค่ว่า นักเตะคนนี้คนนั้นควรมี track back ไหม ลองคิดในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดว่า ถ้าเราจงใจสร้างทีมที่มีผู้เล่นติดสกิล track back หลาย ๆ คนพร้อมกันในแนวรุกเลยล่ะ
อือหือ
เช่น มีทั้งปีกสองข้างกองหน้ามีสกิลนี้หมดเลย มันจะสร้างโซนกดดันที่แบบเข้มข้นสุด ๆ บีบให้คู่ต่อสู้เล่นไม่ออกได้ขนาดไหน
น่าสนใจครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคู่ต่อสู้เก่งพอ แก้ pressing โหดๆของเราได้ ช่องว่างมหาศาลที่เกิดจากผู้เล่นหลาย ๆ คนหลุดตำแหน่งพร้อมกันเนี่ย มันจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ขึ้นเป็นทวีคูณเลยหรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ
ค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของแท็กติกที่ลึกกว่าแค่การเลือกสกิลให้นักเตะคนเดียวแล้ว แต่มันเกี่ยวกับการวางแผนออกแบบทีมทั้งหมดเลยค่ะ ก็ฝากไว้ให้ไปลองคิดลองทดลองกันดูนะคะ
ครับผม สำหรับวันนี้ข้อมูลแน่นปึกเลยเกี่ยวกับ Track Back ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ